สวัสดีค่ะ ชื่อสาวิตรีพร้อมโกสุมค่ะ อายุปีนี้ก็ 45 แล้วค่ะ เป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะ กินข้าวไม่ตรงเวลา เป็นมาประมาณสัก 4-5 ปีแล้วค่ะ ไปหาหมอ หมอให้ยามากิน กินแล้วก็รู้สึกว่ามันง่วงๆ ทำงานไม่ไหวนะคะ ซื้ออาหารเสริมมากินก็ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ เวลาที่เป็นนะมันทรมานมากๆ มันจะเจ็บตรงท้องนะ แสบตรงหน้าอกเหมือนมีอะไรมาจุกที่คอ มันแสบๆคอด้วย นอนก็ไม่ได้ มันรู้สึกเหมือนมีอะไรมาติดคอ บางทีเลอออกมารู้สึกขมๆ เปรี้ยวๆ หายใจไม่ค่อยออก มันทรมานมากๆเลย มันจะเสียบตรงนี้นะคะ อาเจียนเลย คือแบบเป็นอะไรที่
ที่ได้รางวัลมาคือตัวนี้
ทรมาน
ใช่ครับ
คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริงแต่ยาตัวนี้นะครับเราทำเป็นขมิ้นชันในอยู่รูปของไมเซลล์ซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ
มันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบของในแผล
ไปที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบ ลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
Curma Max
ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการพกพาไปไหน
เดี๋ยวช่วงหน้าครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45
คุณสมบัติ
นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย อันนี้พิสูจน์ไปเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
เนี่ยอาจารย์ทำเนี่ยไม่ใช่มองแค่ว่าผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น
ครับใช่ครับ
นำมาซึ่งรางวัลนะฮะแล้วก็แน่นอนช่วยคนด้วยนะฮะในเรื่องของการรักษาโรคต่างๆเจ็บไข้ได้ป่วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะครับ
กินมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ เคยจับนาฬิกาดูตัวเองนะ หลังจากที่กินไปแล้ว อาการมันก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ รู้ว่ากินไปแล้วมันดีกับเรามากๆ ต้องขอขอบคุณสมุนไพร Curma Max ตัวนี้นะคะ ใครที่เป็นแบบโรคกรดไหลย้อนหรือว่าโรคกระเพาะอาหาร อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะให้มากินตัวนี้ดู เพราะว่าสงสารคนที่เป็น